ซามาเลกามวย
Yes sir สมรกามอยสมกะละมีหนอย
ซามาลากามุยเอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mini World ใน part ที่ 11 นะครับคือหลังจากที่เราได้ตีงูปีกนกไปนะฮะเราก็แบบว่าไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะครับ
เหมือนกับสูญเสียเป้าหมายในชีวิต <chuckles>
เราไม่รู้จะทำอะไรกันแล้วนะทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะว่าจะให้พวกเราทำอะไรนะครับจริงๆมันมีบอสให้เราตีหลายตัวนะปอนแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้วิธีไปไงเนาะ
ใช่เอาปอมาเอานี่มา
อะไรเอาอะไร
อ่านอ่าน
เฮ้ยคือเราได้อ่านขี่สัตว์มาใน part ที่ 10 นะครับเราว่าเราจะไปหาสัตว์ขี่เราสามารถขี่หมีได้ไหมปอน
ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles>
ถ้าเกิดว่าเราขี่หมีได้มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยเขาบอกว่านี่มันคือไม่ใช่วัวเว้ยมีคนคอมเมนต์มาบอกเขาบอกว่ามันคือแรด
อ้าวทำไม <chuckles> แรด <laughs>
แต่มันก็เหมือนแรดอยู่นะแต่ว่าเห็นในเนื้อมันบอกเนื้อวัวเนาะใช่ป่ะเวลาเราได้เนื้อมา
เออ
คงไม่มีใครกินแรดใช่ไหมเป็นอาหารนี่คือหลังบ้านเผื่อทุกคนลืมนะครับผมก็จะมีเป็นเก้าอี้ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีข้าวตรงนี้เราสามารถทุบได้ ทุบไปเลย
ใช่ เอ้ยจะทุบจริงเหรออุตส่าห์ปลูกสวย
ข้าวมันปลูกใหม่ได้เสมอไม่ต้องห่วงปันเอาเป็นว่าปอนเดี๋ยว part นี้เราจะไปทำการหาสัตว์ขี่แล้วกันนะจะได้มีอะไรทำหน่อยนั่งเรือท่ามกลางสายฝน หนาวเหลือเกิน
ๆฝน ฝนนี่มันก็ชอบตกจังเลยนะ
ยังไม่ชินอีกเหรอฮะฝนตกเนี่ย
<chuckles> ชินแล้ว <chuckles> แต่ก็ไม่อดบ่นไม่ได้ไง
อ๋อต้องบ่นใช่ไหม
เออ ใช่
เฮ้ยพี่ต้องคับขวานก่อนแต่พี่อยากมีสัตว์ขี่มากเลยเราลองไปแบบว่าหานกกระจอกเทศมาขี่เล่นไหม
อืมก็ดีนะ
เพราะว่านกกระจอกเทศถ้าเกิดว่าวิ่งเนี่ยน่าจะวิ่งเร็วอยู่นะทุกคน
ไม่เร็วอะ <chuckles> วิ่งช้าเออวิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไรเลย <chuckles> เคยอยู่รอบหนึ่งตอนไลฟ์สดอะวิ่งยังเร็วกว่าเลย
ใช่เหรอไม่เร็วเหรอ ปอนเคยขี่เหรอ เอาแหละ
<chuckles> เออ <laughs>
แต่มันทำให้เราไม่เหนื่อยใช่ไหม
ใช่ๆมันทำให้เราไม่เหนื่อย
เอาล่ะน้องไก่สบายดีกันไหมเฮ้ยแต่ว่าน้องไก่เขาตากฝนว่ะน่าสงสารมาทุกคนเราต้องทำหลังคาให้เขาไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทำเปล่าล่ะ
ทำหลังคาให้เขาดีกว่าทำให้น้อนหน่อยน้อนจะเปียกฝนแล้วก็จะไม่สบายเอา
<chuckles> เฮ้ยฝนหยุดตกตอนมืดด้วยเฮ้ยนอนกันไหมนอนก่อนไหม
ไปนอนแล้วกันขอกฟี่ขอกฟี่
<chuckles> โอ้เมื่อกี้ฝันร้ายโอ้โฮ
ฝันร้ายว่าอะไร
อุ๊ยฝันว่าผมหล่อมากอื้อฮือ
งั้นฝันต่อไป
อ้าว
ต่อไปนี้น้องไก่ก็จะได้อยู่ในบ้านที่แบบว่าไม่ตากฝนตากลมเพราะแถวนี้ฝนตกไงแต่ปกติก็คือต่อให้ไม่ตากฝนก็ตายอยู่ดีโดนเราฆ่าใช่ไหม
เออๆใช่ <chuckles>
มันก็มีค่าเท่ากันนี่หว่าแล้วทำทำไมวะหลังคาคือเราก็เห็นไก่เป็นชีวิตหนึ่งไงเราก็ต้องแบบว่าดูแลเขาหน่อยถึงแม้ว่าในอนาคตเขาอาจจะโดนเราฆ่าก็เถอะนะ
แต่เขาก็ต้องอยู่ให้ดีที่สุดก่อนที่จะตายใช่ไหม
ใช่แล้วคือเขาก็โดนฆ่าแล้วเขาก็มาเป็นอาหารให้เราก็คือมันก็ยังมีประโยชน์ไงดีกว่าตายไปเฉยๆเอาล่ะส่วนน้องวัวนี่ก็โหทะเลาะกันอย่างเดียวเลยว่ะหรือว่าวัวมันไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้เยอะแบบเยอะๆวะ
ไม่น่าใช่นะ
มันทำยังไงให้มันรักกันต้องให้ข้าวอะไรมันหรือเปล่ากินข้าวไปกินไหมข้าวกินไหม
บางทีมันจะทะเลาะกันแค่ชั่วคราวไงเออ
โอ้มันชั่วคราวตรงไหนวะเนี่ยเห็นกี่รอบกี่รอบมันก็แบบโกรธกันตลอดเลยเฮ้ยแตงโมผมนี่ก็โตดีว่ะพอมันโตนี่คือมันก็โตได้อย่างเยอะเลย นะครับคุณผู้ชม
<chuckles> พอโตแล้วก็โตเร็วใช่ไหม
แต่ตอนไม่โตนี่คือโอ้โหช้ามากกว่าจะโตโอ้สวนไผ่นี่คืออยู่ข้างๆตรงแตงโมเลยนะครับโหดูการปลูกไผ่ของป่อนเป็นการปลูกที่ธรรมดามากๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรต่างจากคนอื่นเลย
มันจะต้องมีแบบอะไรพิเศษต้องมีไข่ดาวโปะอะไรแบบนี้หรือเปล่าเอ้ยขี่หมาป่าได้ไหมวะผมไม่เคยลองอะ
เฮ้ยเคยเห็นคนป่ามันขี่อยู่นะแต่ว่าเราไม่เคยลองอาจจะขี่ได้ก็ได้นะนี่ไงคนป่าพูดถึงก็เจอพูดถึงก็เจอเลยไอ้
โอ้โฮ
แต่นกกระจอกเทศนี่คือหาง่ายนะผมว่า
หาง่ายหาง่ายนกกระจอกอะเพราะมันกระจอกไง
โอ้โห
<chuckles>
แล้วอย่างนี้เราสามารถขี่เสือดาวได้ไหมเนี่ย
เออว่ะ
คือจะทำให้เสือดาวเชื่องนี่คือไม่รู้ต้องทำยังไงหรือมันอาจจะไม่มีการทำให้มันเชื่องก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบว่าเชื่องคนยากวันนี้ต้องได้ขี่นกกระจอกเทศเราจะไม่ได้เดินเท้าเปล่าอีกต่อไป
เย่เย่
ยูหูเอ้ยนี่ไงโอ้โหดูดินกกระจอกเทศเต็มเลยเอาให้มันกินจนอิ่มไปเลยนกกระจอกเทศเนี่ยวันนี้ต้องได้ขี่นายมาพี่ขอตัวนี้แล้วกันพี่รู้สึกว่าตัวนี้มันหน้าตาดี เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะให้แป๊บเดียว <laughs> นี่มันนกกระจอก friendly เอ้ยปอนดูดิ
ติดคนง่ายว่ะ หูเบา เออ
<laughs> ได้ขี่แล้ว <laughs> น่ารัก
เฮ้ยติดแล้วโอ๊ยเอามา
น่ารักนุ่มนิ่มโอ้โหดูดิ
เออนี่ดูๆ
ตึดึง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 
เฮ้ยนี่พวกเราจะไม่ได้ง่ายเกินไปหน่อยเหรอ
มันได้ง่ายเกินพากลับบ้านเลยโอ้โหมาอย่างเร็วมาเร็วไปเร็วมากเลยทุกคน
<chuckles>
เฮ้ยพี่ว่ามันก็วิ่งเร็วอยู่นะมันก็ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียดนะ โอ้ย <laughs> นกกระจอกเทศเจ็บโอ้แต่บังคับยากอยู่นะลำบากอยู่ ไปแล้วปอนมีตัวระเบิดด้วยนะปอนระวัง
โอเคๆ
พี่ไปแล้ว
ไปเร็วขี้ครอกขี้ครอก
เราสามารถตีมันอยู่บนนี้ได้ไหมเนี่ยตีมัน
ตีได้ตีได้
โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเทพล่าเทพล่าคนป่าไม่ต้องชมไปพานอนเข้าบ้าน เอาพาเข้าไม่ได้ว่ะแล้วอย่างนี้นอนเขาจะหนีไปที่อื่นไหมเนี่ยเราต้องทำรั้วให้นอนด้วยนะปอน เข้าไป แต่รั้วไม่มีประตูเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยทำประตูแล้วกันเนาะคือปิดไม่ให้น้องออกก่อนตอนเนี้ย
เออปิดไว้ก่อนก็พอ
โอ้ยทำรั้วสองชั้นได้ว่ะโอเค สวยเลยอ่ะ นี่ โอเค
เช
แล้วก็หารั้วประตูมาแต่ตอนนี้ไปนอนก่อนแล้วกันปอนไปฝนตก
เดิน เออ
หวังว่าตื่นเช้ามามันจะไม่ฝนตกนะรำคาญหู โอ้ยตกเหมือนเดิมดีมากเลยลูกรีบๆโตเร็วพ่อจะได้รีบทำการตกแต่งสวนแตงโมให้มันสวยกว่านี้ไอเด็กมาทำอะไรแถวนี้มันใช่ที่เดินเล่นไหม แต่พี่อยากทำสิ่งหนึ่งว่ะปอน
น่าทำอะไรวะ
พี่อยากทำการเลี้ยงคนป่าว่ะ
งั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยว part ต่อๆไปเราค่อยมาทำการเลี้ยงคนป่าดีกว่าทุกคนแล้วก็มาใช้งานคนป่าอย่างบ้าคลั่งดีกว่าคือเราจะสามารถเลี้ยงคนป่าได้แล้วก็ทำการแบบว่าให้คนป่ามาทำแบบทำสวนได้หรือว่าทำเป็นแบบปกป้องบ้านได้นะทุกคนนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะทำในอนาคตแต่ตอนนี้คือต้องไปทำการศึกษาก่อนว่าทำยังไงนะครับ
ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่สามารถ craft คุกกี้ได้เอ้ย craft มากินดีกว่าแต่ทำไมมันหน้าตาไม่เหมือนคุกกี้วะเหมือนเวเฟอร์มากกว่า
<chuckles> ผมจะติดทางยังไงให้มันดูดีดีเนี่ย
พี่ว่านี่ก็ดูดีอยู่นะแต่ว่าตรงพื้นมันควรเอาออกว่ะพี่ว่านี่พื้นตรงเนี้ย
งั้นเหรอ
มันรู้สึกว่ามันเลยมาเดี๋ยวพี่จะลองวางเองตรงนี้พี่คิดไอเดียออกแล้วพี่จะวางไง โอเคประมาณนี้พอแล้วก็เหลือพื้นที่ว่างด้านหน้าตรงนี้ไว้ไอ้ตรงนี้ปิดไหมไอ้ตรงเหมืองเนี่ยเราคงไม่ได้ลงมาแล้วมั้งพี่ว่า
<chuckles> คิดเหมือนกัน
ปิดไปเลย โอเคสวยงามน้องวัวเป็นไงสบายดีไหมนี่คือไม่มีอะไรทำจนต้องแบบเดินมาหาวัวหาไก่บ่อยขนาดนี้นะทุกคน
<chuckles>
คือมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับผมมันเอื่อยเฉื่อยมาก
แต่ผมอยากรู้วิธีแบบพวกไปนรกอะไรแบบเนี้ย
วิธีไปนรกก็ทำบาปเยอะๆไง
<chuckles>
<laughs> ทำบาปเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวตายไปก็ไปนรกเอง นี่ได้เวลาทุกคนได้เวลาแล้วที่ผมจะทำการปลูกแตงโมใหม่นะครับ ผมขี้เกียจที่จะรอให้มันโตแล้ว ตีไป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 เราจะมาทำการทำที่ใหม่ทั้งหมดเลยโดยการเอาดินมาปูใหม่ในเกาะนี้แล้วก็เรียงแตงโมให้มันสวยกว่านี้ เพราะว่านี่คือมันสเปซสปะมากผมได้ทำการขยายแล้วก็ทำการทุบทรายออกนะฮะจะเหลือแค่ดินอย่างเดียว
ดู นี่จะนอนแล้ว
โอ้โห แล้วปอนเอามานอนพี่ไม่ได้เตรียมที่นอนมาด้วยเนี่ย
อา เตรียมไว้ ต่อไปก็พกติดตัวเลย ไง
คือจะได้นอนแบบว่านี่เลยใช่ไหมข้างนอกเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ๆ แบบเราต้องเฝ้าไง เป็นยามไง เออ
เราไปนอนก่อนแล้วกันนะทุกคนตอนนี้ปอนก็นอนในสวนแตงโมไป
<chuckles> นอนเฝ้าสวนครับ
โอเคทุกคนเราจะทำการแบบนี้1 2เว้นไปเลยนะครับให้สวยๆงามๆทำให้เท่ากันนะฮะนี่เลยสวนแตงโมเราก็จะดูดีขึ้นทันทีตรงนี้อาจจะแหว่งๆนิดนึงนะครับเรายังไม่มีดินเพิ่มเราต้องไปทำการขุดดินมาแล้วเอามาเติมนะครับ ในที่สุดเราก็ได้ตกแต่งสวนแตงโมสักทีหลังจากรอมาตั้งนานไม่ได้ตกแต่งสักทีนะทุกคนลองนึกสภาพตอนมันโตพร้อมกันดิโอ้โหมันน่าจะสวยน่าดูแล้วก็แบบดูแบบอิ่มเอม เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยเพิ่มแล้วกันนะรอมีดินก่อนเฮ้ยจะว่าไป เรามีเรือเราต้องทำท่าเรือด้วยสิทำให้มันยื่นออกมาแบบเป็นท่าเรือสวยๆงามๆให้มันเหมือนเป็นแบบว่าสูงขึ้นมานิดนึงอ่ะนี่แล้วก็เอาบล็อกมาต่อไป
ค่ะ นี่มันไม่ใช่เรือโจรสลัดนะเว้ย มันไม่ได้สูงขนาดนั้น นี่มันท่าน้ำชัด
นั่นแหละ
ๆ
ท่าเรือปุ๊บแล้วก็แบบเราก็เอาเรือมาจอดพอเราจอดเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะเดินขึ้นอ้าวลงน้ำ
ขึ้นไม่ได้
<laughs> ลงน้ำไปหนึ่งที
มันขึ้นไม่ได้ <chuckles>
ทุบทิ้งไปเลยแล้วกันโละโละ
นี่ เนี่ย
เฮ้ยไอเดียดีอยู่นี่หว่าทำเป็นรูเรือเข้าไป
เออ ก็เรือให้รูจอดอะ
สมมติว่ามาปุ๊บก็โอ้จอดเข้าซองเรือไป แล้วก็ลงเนี่ยเอ้ยไม่สวยปอนไม่สวยนี่ไม่สวย
ก็สวยดีนะ
สวยเหรอสำหรับคลิปนี้นะทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกขั้นต่ำ35 บาทสั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจ Photoshop เลยนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย นี่มาดูท่าเรืออันแบบว่า ไม่สวยงามของพวกเรากันนะครับพี่ว่าแบบว่าไม่มีสาวๆนี่สวยนะแต่พอมันมีสาวๆมันดูแปลกๆกว่าปัน
สักการะก่อนไป ไป
อ๋อลืมสักการะเลยสักการะ
อ๋อสักการะ
สักการะฮัชิวฮัชิวไป
ฮัดชิว